ว่ายน้ำเบื่อแล้วไปกระโดดขอบสระเล่นกันมา
แต่แม่บอกว่าห้ามเล่นขอบสระไม่ใช่เหรอใบหยกมันอันตราย
แค่นี้กลัวเหรอปิ่นมุก
งั้นปะ โดดตรงไหนดีนะหามุมโดดดีกว่า
เฮ้ยชักช้าจริงเว้ย
เฮ้ย ใบหยก ใบหยก สดชื่นจังเลยอะเล่นน้ำเนี่ย
ก็สดชื่นนะสิเพราะว่าเรามีสระว่ายน้ำที่บ้านยังไงล่ะ
อ้าวลูกๆเล่นน้ำทั้งวันไม่เหนื่อยเหรอจ๊ะ
เหนื่อยสิคะแม่แต่หนูสู้ตายค่ะ
เล่นแค่ในสระก็พอนะลูกอย่ามาวิ่งขอบสระนะเดี๋ยวมันลื่น
ได้ค่ะแม่หนูจะไม่มีวันเล่นขอบสระแน่นอนค่ะ
อ่าดีแล้วลูกเล่นต่อเลยนะ
ว่ายน้ำเบื่อแล้วไปกระโดดขอบสระเล่นกันมา
แต่แม่บอกว่าห้ามเล่นขอบสระไม่ใช่เหรอใบหยกมันอันตราย
แค่นี้กลัวเหรอปิ่นมุก
งั้นปะ โดดตรงไหนดีนะหามุมโดดดีกว่า
เฮ้ยชักช้าจริงเว้ย
เฮ้ย ใบหยก ใบหยก ใบหยก
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะคุณแม่
ปิ่นมุกลูก ปิ่นมุก
เออคุณแม่ช่วยปิ่นมุกทันพอดีเลยค่ะหนูก็ว่าจะช่วยอยู่พอดีเลย
แม่บอกแล้วใช่ไหมปิ่นมุกใบหยกว่าอย่าวิ่งเล่นขอบสระมันอันตราย
พวกหนูเล่นขอบสระจริงๆค่ะแม่หนูขอโทษนะคะ
สระน้ำน่ะเล่นในน้ำก็พออย่าเล่นขอบสระมันลื่น
แต่เมื่อกี้น่ะน้องผลักหนูลงน้ำจริงๆค่ะแม่
อ้าวปิ่นมุก
ฮะใบหยกผลักปิ่นมุกจริงๆเหรอลูกถ้าผลักปิ่นมุกแล้วหัวปิ่นมุกไปกระแทกขอบสระละลูกไม่เอานะลูกต่อไปอย่าทำแบบนี้นะเล่นเพื่อความสนุกได้แต่อย่าเล่นจนถึงขั้นอันตรายเลยนะลูก
ค่ะแม่ต่อจากนี้หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ปิ่นมุกฉันขอโทษนะต่อจากนี้ฉันจะไม่ผลักเธออีกแล้ว
อืม
ปะปะปะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้าไปหาเล่นในบ้านนะลูกนะ
ค่ะแม่